สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง การเลือกตัวแทนในชั้นเรียนและ โรงเรียนนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนการเลือกตัวแทนในชั้นเรียนและโรงเรียนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าทำไมเราต้องเลือกตัวแทนด้วยนะคะ ในชั้นเรียนและโรงเรียนของเราประกอบไปด้วยสมาชิกหลายคนที่มาอยู่ร่วมกัน มีการทำกิจกรรมร่วมกัน จึงจำเป็นต้องมีตัวแทนมาดำเนินการตัดสินใจในการทำกิจกรรมต่างๆ เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีคนเยอะใช่ไหมคะ มี สี่ร้อย ห้าร้อย คน บางที่เนี่ยมีเป็นพันๆคน ดังนั้นถ้าหากว่าจะให้นักเรียนทุกคนแสดงความคิดเห็น โอ้โห ทีละคน ทีละคน ต้องใช้ระยะเวลานานไหมเอ่ย นานใช่ไหมคะ เออ ต้องใช้ระยะเวลาเยอะมาก กว่าจะแสดงความคิดเห็นครบ กว่าจะ เอ่อ ปรึกษากันเสร็จอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาที่นานมาก ดังนั้นเนี่ยกว่าที่ปัญหาจะถูกจัดการ ปัญหาจะถูกแก้ไขเนี่ย ก็จะล่าช้าไป ดังนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องมีตัวแทนมาดำเนินการในการตัดสินใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ดังนั้นเนี่ยเวลา เอ่อ เขาก็จึงมีการเลือกตัวแทนในชั้นเรียนและโรงเรียนขึ้นมา ซึ่งตัวแทนในชั้นเรียนและโรงเรียนเนี่ย เป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันก่อน หนึ่ง หัวหน้าห้อง นะหัวหน้าห้องเป็นตัวแทนของ ชั้นเรียน หรือตัวแทนของนักเรียนในชั้นเรียนนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการประสานงานระหว่างนักเรียนกับคุณครู หากคุณครูสั่งการบ้านอะไรมา หรือคุณครูมอบหมายงานสิ่งใด มอบหมายภารกิจใดมาเนี่ย หัวหน้าห้องก็จะมาถ่ายทอดให้กับ สมาชิกในห้องเรียน คุ้นๆไหมเอ่ย ดังนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่ในห้องเรียน หัวหน้าห้องเราเป็นแบบนั้นไหมคะ เออเป็นใช่ไหมคะ ก็จะอ่าบางทีคุณครูก็มอบหมายให้หัวหน้าเนี่ยเก็บ การบ้านมาให้คุณครู เก็บสมุดมาให้คุณครู หรือมอบหมายให้หัวหน้า ดูแลใช่ไหมคะ ดูแลความสงบเรียบร้อยในห้องเรียนว่าเอ๊ะมีคนพูดเสียงดังไหม มีคนเล่นกันอยู่ในห้องไหมระหว่างที่คุณครูไม่อยู่ คุณครูติดธุระ แบบนี้ หรือคุณครูมีประชุมด่วน แบบนี้ใช่ไหมคะ หัวหน้าห้องเนี่ยก็จะเป็นคนดูแลความเรียบร้อย อ่านี่คือเอ่อหน้าที่นะคะ หน้าที่ของหัวหน้าห้องเรียน นะต่อไปเรามาดูหน้าที่ของประธานนักเรียน ประธานนักเรียนก็เป็นตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนของนักเรียน เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนในโรงเรียน ก็จะมีหน้าที่เหมือนกันเลยประสานงานระหว่างคุณครูกับนักเรียน ทีนี้เนี่ยอาจจะเป็นในสเกลที่ใหญ่ขึ้น อาจจะไม่ต้องมาดูตามห้องเรียนละ แต่จะดูในภาพรวมว่า เอ๊ะวันนี้มีนักเรียน ทำเวรหรือยัง ทำเวรสะอาดไหม ขณะปฏิบัติ กิจกรรมใดๆ เช่นกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น หรือแม้กระทั่งตอนเดินกลับบ้าน มีนักเรียนที่ เอ่อ เล่นกันหรือเปล่า มีนักเรียนที่มีพฤติกรรมที่ไม่เรียบร้อยหรือเปล่า แบบนี้พี่ประธานก็จะเป็นคนคอยดูแลเป็นตัวแทนให้คุณครู เพิ่มเติมขึ้นมา หากว่าคุณครูเนี่ย อาจจะดูได้ไม่ทั่วถึง ดูแลไม่ทั่วถึงแบบนี้ หรือถ้าหากนักเรียนมีปัญหาอะไร นักเรียนบางคนเนี่ยไม่กล้าพูดกับครู โดยเฉพาะแบบนี้นะคะ อาจจะเอ๊ะเห็นเพื่อน ทิ้งขยะไม่เรียบร้อย หรือเพื่อนเกเร แต่ไม่กล้าบอกคุณครูก็บอกพี่ประธานนักเรียนได้ เพื่อให้พี่ประธานนักเรียนเนี่ยติดต่อหรือบอกคุณครูอีกครั้งหนึ่ง นะคะ นอกจากประสานงานแล้วเนี่ยก็ช่วยส่งเสริมนโยบายที่เป็นประโยชน์ของโรงเรียนยังไงอ่ะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่าเวลาพี่ประธานมา เอ่อ เขาเรียกว่า หาเสียงนะคะ หาเสียงเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียน พี่ประธานก็จะบอกว่า ถ้าหากว่าพี่เป็นประธานนักเรียน พี่จะมีนโยบายแบบไหน จะให้นักเรียน เอ่อ เล่นกีฬาในระหว่างพักเที่ยงแบบนี้ หรือจะมีชมรมพิเศษขึ้นมาโดยมี เอ่อ พี่รุ่นพี่มาช่วยสอน แบบนี้ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างนโยบายที่เป็นประโยชน์กับโรงเรียน หรือถ้าหากว่าพี่ได้เป็นประธานนักเรียน พี่จะดูแลพวกเราตั้งแต่เดินเข้ามาในโรงเรียนก็จะ ดูแลความเรียบร้อยไม่ให้มีเรื่องราว หรือระหว่างกลับบ้านก็จะคอยดูรถลาให้เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนแบบนี้ อะไรที่เป็นประโยชน์กับโรงเรียนพี่ๆเขา หรือประธานนักเรียนตัวแทนประธานนักเรียนก็จะ คอยหานะคะ คอย หาผลประโยชน์นี้ให้กับโรงเรียน หรือแม้กระทั่ง สาม กระตุ้นนักเรียนให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน กระตุ้นยังไง เช่น เป็นตัวอย่างที่ดี เวลาเราเห็นพี่ๆทำความดี เห็นพี่ๆ เอ่อ เป็นแบบอย่างที่ดี เราก็อยากจะเป็นตาม ใช่ไหมคะ เห็นพี่ทำความดี เห็นพี่เรียนหนังสือเก่ง เห็นพี่เล่นกีฬาเก่ง เห็นพี่ช่วยเหลือคุณครู เห็นพี่พูดเพราะ แบบนี้ นี่คือตัวอย่างที่ดี ดังนั้นเนี่ยเราก็อยากจะเลือกตัวแทนที่ดีแบบนี้ มีความคิดที่ดีเพื่อประโยชน์ของนักเรียนและของโรงเรียนเรา นะคะ ลักษณะตัวแทนอีกอย่างหนึ่งก็คือ คณะกรรมการห้องเรียนหรือโรงเรียน คณะกรรมการคืออะไร มีหน้าที่อะไร ก็คือมีหน้าที่ในการช่วยในการทำงานในด้านต่างๆ หากว่า ประธานทำงานอยู่คนเดียวทำได้ไหมคะ โอ้โห ต้องดูแลน้องด้วย ต้องดู เอ่อ แล้วน้องๆก็ไม่ได้มีแค่คนเดียว มีเยอะมาก ดังนั้นก็ต้องมีทีมงาน ก็คือคณะกรรมการนักเรียนนี่แหละ อาจจะเป็นคณะกรรมการ นักเรียน สภานักเรียน หรือคณะกรรมการในห้องเรียน ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ หัวหน้าด้านการเรียน หัวหน้าด้านวิชาการ ด้านสารวัตรนักเรียน ด้านกิจกรรมนักเรียนต่างๆเนี่ย เราก็ช่วยเหลือกัน นี่คือ ตัวแทนนะคะ ตัวแทนในชั้นเรียนและโรงเรียน แบบนี้เป็นต้น อ่า หลังจากที่เสร็จแล้ว เรามาดูการบ้านของเราวันนี้นะคะ แน่การบ้านเป็นใบงานนี้ ใบงานตัวแทนในชั้นเรียนและโรงเรียน ให้เรานำใบงานของเราขึ้นมาเลยนะคะ ได้ไหมเอ่ย ใบงานนี้ คุณครูก็แบ่งเป็นช่องให้ ให้นักเรียนเขียนลักษณะตัวแทน ว่ามีหน้าที่อย่างไร แล้วหัวหน้าห้องเนี่ยจะต้องมีลักษณะแบบไหน ยกตัวอย่างเช่น มีหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยที่คุณครูบอกไปใช่ไหมคะ มีหน้าที่ในการ ประสานงานระหว่างนักเรียนและคุณครู คุณครูก็บอกไปแล้ว แต่อย่างอื่นอีก อย่างเช่น เป็นตัวอย่างที่ดีใช่ไหมคะ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆ เพราะถ้าหากว่าหัวหน้าห้องเนี่ยไม่มีความยุติธรรม ไม่มี มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราอยากจะเชื่อฟังไหมคะ เวลาหัวหน้าห้องห้องตักเตือนเรา เออ ก็ไม่อยากเชื่อใช่ไหม ที่ตัวเองยังทำไม่ได้เลยต้องมาสั่งคนอื่น แบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย นักเรียนอยากได้หัวหน้าห้องแบบไหน หัวหน้าห้องที่ดีในความคิดของนักเรียนเป็นอย่างไร นักเรียนก็เขียนมา ต้องตั้งใจเรียนไหม ต้องมีพฤติกรรมที่เรียบร้อยไหม ต้องพูดเพราะหรือเปล่า ไม่โกหกใช่ไหม ช่วยเหลือเพื่อนๆใช่ไหม ใจดี อะไรแบบเนี้ยนะคะ เขียนมา แล้วก็ประธานนักเรียนก็เช่นกัน มีหน้าที่อะไร แล้วก็มีลักษณะอย่างไรที่นักเรียนอยากจะให้ประธานนักเรียนเป็น คณะกรรมการนักเรียนก็เหมือนกัน นักเรียนเขียนมาเลยว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง มีหน้าที่ในการเป็นตัวแทนอย่างไร ช่วยเหลืออย่างไร แล้วก็ มีลักษณะอย่างไร ทำได้นะคะ แล้วสุดท้ายเขียนชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่านี่เป็นคะแนนของเรา นอกจากนักเรียนจะเขียนหนังสือ ให้ถูกต้อง เขียนคำตอบให้ถูกต้องแล้วเนี่ย นักเรียนจะต้องตั้งใจทำงานด้วยเพื่อให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ บ่งบอกถึงความรับผิดชอบของเรา เสร็จแล้วหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็อย่าลืมทำกันบ้านด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ